อันนี้ก็เป็นคลิปอีกมุมหนึ่งท่านผู้ชม เพราะว่าผมไปถ่ายหลายครั้งมาก มันอาจจะเป็นคล้ายๆแบบคลิปเดียวกันนะครับ แต่ไม่ใช่
อันนี้จุดนี้ผมเคยมาถ่ายหนนะท่านผู้ชม อันนี้มาย้ำใหม่ครับ เป็นครั้งที่สอง มีตลอดคลองเป็น 2-3 กิโลเลยนะครับ เสียงข้างๆผมคือไอ้เจ้าจาบทองนะครับ ตัวผู้ทั้งนั้นเลยที่เฝ้ารังนะท่านผู้ชม ตัวเมียไปหาเหยื่อ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เฝ้ารังซ่อมรังนะครับ ส่วนตัวเมียก็ไปหาเหยื่อมาป้อนลูกอะ นั่นแหละ ก็เข้าท่าดีครับผม นู่นนะครับ ข้างในเต็มเลยนะครับ ส่วนเจ้ารังมุมจอบนนี่นะครับ ทางขวานะครับผม ก็ทำถุงวางไข่อะท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ สวยงามเลยครับผม นี่ครับเสียงใกล้ๆผม จาบทองนะครับผม กล้องตัวนี้สั่นมากครับ นู่นก็ใช่นะครับ อยู่กลางน้ำห้อยลงไปนะท่านผู้ชม
ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ก็ยังมีอีกหลายคลิปครับที่ถ่ายเก็บไว้ทุกคน สวัสดีครับ